คณะรัฐมนตรีเห็นชอบ สาม กลุ่มโรคเข้าลักษณะยกเว้นการตรวจเลือกทหารกองประจำการ และอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติพระธรรมนูญศาลทหารค่ะ คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบร่างกฎกระทรวงฉบับที่พศออกตามความในพระราชบัญญัติรับราชการทหารพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอโดยกำหนดให้บุคคลที่มีอาการจาก สาม กลุ่มโรค ได้แก่กลุ่มโรคตุ่มน้ำพอง โรคลำไส้โป่งพองแต่กำเนิด โรคของเอนไซม์บนเม็ดเลือดแดงผิดปกติชนิด จี หก พี ดี ให้เป็นคนจำพวกที่สอง ซึ่งไม่ต้องเข้ารับราชการทหารกองประจำการ นอกจากนี้คณะรัฐมนตรียังมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชบัญญัติพระธรรมนูญศาลทหารฉบับที่พศตามที่กระทรวงกลาโหมเสนอ ยกเลิกศาลจังหวัดทหารเพื่อให้สอดคล้องกับการกำหนดเขตอำนาจศาลมณฑลทหารบกตามพระราชกฤษฎีกากำหนดเขตอำนาจศาลมณฑลทหารพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กำหนดให้ผู้เสียหายซึ่งมิใช่บุคคลที่อยู่ในอำนาจศาลทหารสามารถฟ้องคดีอาญาต่อศาลทหารได้ด้วยตนเองซึ่งเป็นการขยายสิทธิ์ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมให้ครอบคลุมประชาชนทั่วไป อนุญาตให้อุทธรณ์คำพิพากษาหรือคำสั่งของศาลทหารในเวลาไม่ปกติในกรณีที่มีการประกาศใช้กฎอัยการศึกแต่ไม่อยู่ในภาวะสงคราม โดยสามารถอุทธรณ์ได้โดยตรงต่อศาลทหารสูงสุด การแก้ไขเพิ่มเติมร่างพระราชบัญญัตินี้มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความสอดคล้องกับกฎหมายและข้อตกลงระหว่างประเทศว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองเพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองสิทธิ์ในการเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมอย่างเท่าเทียมค่ะ